สวัสดีจ้า มื้อนี้กะจะเดินทางก่อนเดินทางก็เลยสิพาพี่น้องมากินข้าวสายๆเนาะวันนี้
อืม
สามีเพิ่นจะเฮ็ดข้าวผัดปูให้เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นแกะปูที่เหลือไว้แล้วอีหล่ากะจะอ่าย่างกุ้งนะพี่น้องนะ มาจ้ะมาแต่ว่าก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดหยังสักอย่างป้าเรามาชนแก้วกันก่อนนะนี่จังดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพจ้า
อืมอร่อย
อืม
รสชาติพอดีเลย
แซ่บหลายมาเริ่มกันเลย เป็นกำลังใจให้หลาพากินในการกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
เปิดไฟนะ
อ่าเปิดไฟยังของป้า
เดี๋ยวค่อยเปิดฝาก่อน
ไปเปิดรักก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวมุกเดิมอีก
อย่ามุกเดิมอีก
อันนั้นมุกไม่ใช่มุกอันนั้นอันนั้นลืมอันนั้นลืม
มันไม่ใช่มุกนะมันลืมจริงๆพี่น้อง
เพิ่งไปซื้อมาไปป้าบเขาให้
ก็จะบ่ได้ท้ายแบบว่าวิธีเฮ็ดชัดเจนนะพี่น้องเพราะว่า
เออเราใส่ไม่ต้องเยอะนะน้ำมันอ่ะกินน้อยๆกินน้อยๆ
เฮ็ดแบบ ง่ายๆสำบายๆเนาะจ้ะเนาะ
กินน้อย
นี่แหละพี่น้องเวลาเวลาที่อีหลากับแฟนมาเที่ยวก็จะบ่ค่อยได้ไปไสดอกจ้ะถ้ามาเที่ยวก็เลือกสถานที่ที่หลาบอกนะคือหนึ่งราคาไม่แพงแล้วก็อ่าเวลาไปซื้อของก็เนี่ยย่างไปก็ได้แค่เนี่ยก็ถึงของทะเลก็อยู่สดอ่าเซเว่นก็อยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
ๆเอออยู่ใกล้ๆเนี่ย ออกไปข้างหน้าก็เซเว่น
ทะเลก็อยู่ข้างหน้าพี่น้องหม่องนอนก็อยู่หม่องนี้คือทุกอย่างมันครบราคาก็ไม่ได้แพงมากแต่ทุกอย่างมันเป็นแบบว่าเขาเขาเรียกว่า private ใช่ไหมปะแบบส่วนตัวพี่น้องแบบส่วนตัวถ้าใครชอบอารมณ์แบบนี้นะ
ใช่ คือมัน อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมันอาจจะไม่เหมือนกับโรงแรมแบบใหญ่ๆห้าดาวนะแต่ว่าคือคุณทำอะไรแบบก็ง่ายอ่ะ
อืม ใช่ อืม
คือไม่ต้องแบบกดเยอะอ่ะโรงแรมห้าดาวมันก็จะนู่นนี่นั่นทำไปหมด
ไปมาสะดวก ของสดแล้วก็ พื้นที่บริเวณที่อยู่ตรงนี้ก็คือไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวอ่ะสบายพี่น้อง
เออทั้งรีสอร์ทมันค่อยพักอยู่คนเดียวเลยว่ะ
อืมเพราะว่าเขาทำเป็นแบบส่วนตัวมากๆอืม
เอาดีเด้อ
หนูย่างกุ้ง
ยังไม่ร้อน
เตานี้นี่เป็นเตาย่างนะพี่น้องซื้อจาก Power Buy
นี่โปรโมชั่นลดอยู่พอดีเลย
อ่าเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ซื้อมาก็จะเก้าร้อยกว่าบาท
อืมเก้าร้อยกว่าบาทนะอืม
อย่างดีเลยถอดล้างได้
อืมดีนะพี่น้องนะยี่ห้อยังนี่ตัว เอ็ม ขึ้นหน้าอืม
มามาลุ
เออนั่นแหละไปหาซื้อเอาพี่น้อง
ย่อดังอยู่ย่อเนี้ย
อยู่อ่ะ Power Buy มีเด้อตอนนี้น่าจะโปรโมชั่นอยู่จ้ะ
เดี๋ยวขอยืนผัดเด้อ
เอออ่ะปลายินผัดระวังน้ำมันกระเด็นนะ
มันกระเด็นใส่หน้าเดี๋ยวอะ
เนี่ยจ้ะก่อนเข้าเข้ากะเนี่ยแนะนำเด้อพี่น้องเด้อสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะจ๊ะกาแฟ บี เซเว่น ดื่มเพื่อสุขภาพอีหล่าพากินนี่พากันดื่มทั้งครอบครัวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะของอีหล่านี่เน้นในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะพี่น้องวันละสองซองของแฟนกับวันละสองซองจ้ะนั่นล่ะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางก็ฟรีนะจ๊ะโอ้โหขออยู่น้ำน้ำเจ้าบ่ได้ดอกอุ้ยนั่นนั่นไง
ระวัง นั่นไง
นั่นไงนั่นไง
แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ละ
ละ
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวอีหล่าจะเอาไปให้เมือง
แป๊บเดียว
ว่าเพิ่นผัดแบบใดนะพี่น้องเนาะ นี่
ไม่ใช่อ๋อพอแล้วพอแล้ว
เราดูเขาผัดเลย
นี่มันผัดปูหรือข้าวผัดวะ
กระทะกระเตรียมมาเองจ้ะพี่น้องกระทะไฟฟ้า
เนี่ย ไปข้าวผัดปูไปกินตามร้านอย่างนี้นี่จานเป็นพันนะ ผมปรุงเยอะมาก
เนื้อปูที่เศษเนื้อปูที่เหลือหมู่บ้านนะจ๊ะแฟนนี่หลาเนี่ยแบบว่าเขาแกะปูเซียนมากนะพี่น้องนะ อันนี้อันนี้ควงควงกระทะควงตะหลิวไม่ได้ใช่ไหม
คงไม่ได้อันนี้รับรองมีมีเทกระจาดแน่นอนไฟฟ้า
ถ้าต้องเปิดไฟแรงป่ะมันถึงจะแบบว่า
นี่โอ้นี่เปิดสุดแล้วจ้า
อะไร
จริงถ้ามีเตาแก๊สจะสุดกว่านี้อีก
อืม
นี่ต้องรอให้มัน สุกได้ที่ก่อน
อืมเดี๋ยว ไฟก็ปิ้นด้านหน่อยนะ นี่ มือหนึ่งก็ถือกล่องพี่น้องมือหนึ่งก็ ปิ้นด้านป้าเพิ่มไฟให้หนูหน่อยเดี๋ยวมันเพิ่มไฟแรงยังเอาเต็มที่เออเพราะว่าหนูเพิ่งปิ่นไฟ
สุกแล้วเนี่ย
อันนี้กุ้งทะเลพี่น้องบ่แม่นกุ้งขาวเริ่มแรกเนี่ยอีหลาเข้าใจว่ากุ้งขาว กับ
เฮ้ยหมาทำอะไรตัด
เอ่อมันอันเดียวกัน จะกินหมดปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะใส่ไปก่อน
หอมหอมมากเลยอ่ะอ้วน
ผัดให้มันเข้ากันก่อนก่อนจะปรุงแป๊บนึง
เดี๋ยว ดูสเต็ปดิ
อุ้ย
<laughs>
พึ่งนี่เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้อะไรวะเนี่ย นึกว่าซื้อผิดอีก อันนี้
ซอสฝาเขียว
อันนี้ใส่นิดเดียวพอ ไม่นิดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมันเค็มพอเนื้อปูมันมีรสชาติเค็มอยู่แล้ว น้ำตาลก็นิดหน่อย
หนูชอบหวานนะ
มันกลมกล่อมดี มันมีกล้องวิดีโอที่แบบถ่ายแล้วมีกลิ่นไปไหม
ไม่มี
ก็จะใส่ผักแล้วมาให้หมด ผัดแบบไม่ชิมอีกแล้ว
แซ่บหลายคือก่อนล่ะ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาเพราะว่าเราชูปูก็พอมันอร่อยแล้ว
แค่นี้ มันจะได้วัตถุดิบมันมาเต็มที่
เออ กินมันต้องแบบว่าเอาวัตถุดิบชูมันถึงจะแซ่บหลาย มาค่อยชิมมันเนี่ย ป๊าดคือรอแถมบักหลา
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงโอเคเสร็จละเสร็จแล้วตัก
โอเคยัง แล้ว โอเคอะตักใส่จานเลยอ้วนหนูหิวแล้ว
ยกมานี่ยกมานี่เดี๋ยวจะคว่ำ
อืม โอ้ ร้อนๆเลยอ่ะ อ่า โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยลืมปิด ลืมปิดไฟไว้ ตักไปเรื่อย กินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ
โอ้โห เสียงเรือได้อารมณ์ดีเนาะ คือปั๊มอ่าพี่ที่เขาทำประมง
น้ำขึ้นกลับมาอีกแล้ว
คือเขาตื่นเช้ามากเนาะ หรือว่าเขายังไม่ได้นอนวะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กะเมนู กุ้ง
โอ้โหทะเล
กุ้งย่าง เมนูทะเลแล้วกะ ข้าวผัดปูจ้ะ ข้าวผัดปูกะฝีมือแฟนนี่ล่ะเฮ็ดอ่ะป๊า นี่กุ้ง มาทะเลก็ต้องกินของทะเลอยู่
จะเอาจานไหนเอาตัว
สารคามก็กินสารคาม เอ้ยไม่ใช่ ก็กินของทะเล
เอา test test หน่อยดิกุ้งย่าง
เออ
test หน่อย
หนูไม่ได้ย่างแบบว่าแห้งนะ หนูย่างแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หวานหวานหน่อยๆอ่ะ อันนี้แบบสดๆเลยนะ
อืม
เป็นจังใดว่ามากก็ดู อืม
สดมาก
อืม หวานดีเนาะ
อืม อืมเตาซื้อมาใช้คุ้มไหม
แต่เหมือนว่าไฟมันกินไฟเนาะ
อืม
มันชอบตัด อืม อันนี้หนูเอาไว้ตรงนี้นะ หนูแกะไว้ให้ก่อน พี่น้องบอกว่าให้ป้าแล่งใต้ให้หน่อย
อืม
เรียกพี่น้องทางใต้มากินข้าว และแรงใต้
มากินข้าวด้วยกันแล้ว ได้แล้วนี่ กี่โมงอ่ะ
<laughs>
จะเที่ยงนะ
แล้วเที่ยงอยู่แล้ว
แต่ตายน่าจะ อาหารทะเล ยังยังเยอะเลย อืม อืม
อืม อร่อยมาก
อืม
หนูไม่กินข้าวเยอะหรอก หนูไม่ค่อยชอบ นั่นเจ้าชินเจ้ามาอีกแล้ว แมงวัน
นี่ข้าวผัดปูแล้วปูผัดข้าว <laughs> มีแต่ปู
ก็ปูจานหนึ่งอ่ะ ที่ป้าแกะไว้ไง อืม
เห็นไหม
ป้าเปิดร้านได้นะเนี่ย เลยจังหู้
แต่ปัจจัยนิดเดียวพอต้องปรุงกัน
ร่อยร่อยแซ่บหลาย <laughs> อืมจังอืมอร่อยมากเลยที่บ้านอีแม่ก็จะเป็นคนเฮ็ดแนวกินให้กินซะส่วนมากจ้ะหล่าสิมักเฮ็ดแต่เมนูยำๆตำๆถ้าอยู่กับแฟน แฟนก็จะเป็นคนเฮ็ดแนวกินให้กินจ้ะเพราะว่าหล่านี่เฮ็ดแต่เมนูตำๆยำๆแต่ว่าเป็นเมนูอาหารกินข้าวจั่งซี้หล่าบ่ค่อยเฮ็ดไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมป๊า
เหี้ยตั้ม
<laughs>
ตรงตรง
ตรงๆแม่นจ้ะขี้คร้านเฮ็ดมันเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงนะป๊ายุคนี้
เหรอ
เรื่องนี้เขาผู้หญิงเขาทำงาน
<laughs>
เขาทำงานเรื่องงานบ้านเขาไม่ค่อยสันทัดหรอกป๊าทำอร่อยไงป๊าเลยต้องทำ
ไม่หรอกป้าปัดเสียไปหลายจานแล้ว <laughs> กว่าจะได้รสนี้
อืมเดี๋ยวจะไปถ้าวันไหนว่างจะไปเที่ยวแถวสุราษฎร์นะใช่ไหมป๊า
อืมไปตุลา
อย่าอย่าไปสุราษฎร์อยากจะไปกินหอยสุราษฎร์ปกตินี่จะสั่งแต่ทางออนไลน์หอยสุราษฎร์มานะเดี๋ยวรอบนี้จะจะหาเวลาไปต้องมันต้องหยุดหลายๆวันนะป๊าเนาะมันถึงจะได้แบบว่าจริงๆไปกับบ่ได้เที่ยวไปท่องเที่ยวนั่นนี่หรอกพี่น้องเพราะว่าอีหล่าบ่ค่อยมักแบบว่าเมารถนะพี่น้องนะถ้าสิไปก็คือฉันเจาะจงว่าฉันจะไปพักตรงนี้เช็คดูว่าอ่าเราสามารถไปทำอาหารได้ไหมถ้าทำไม่ได้เขามีอะไรบริการหรือเปล่าเนาะป๊าเนาะนี่แหละก็จะพากันอยู่แค่ละแวกนั้นจะบ่ค่อยพากันนั่งเรือข้ามไปเพราะว่าเมาอีหลีพี่น้องถ้าเกิดว่าเมาปุ๊บนี่หมดอารมณ์เที่ยวจริงๆถ้าเมาเรือเมารถนะนี่แหละ
อืม อืม
แล้วก็ อยากไปอีกที่หนึ่งคือ เราอยากไปเหนือ อยากไปเก็บสตรอเบอรี่ อยากไปดูหัวกะหล่ำปียักษ์ <laughs> แล้วใส่ชุดดอยอ่ะพี่น้อง น่ารักนะ อยากไปมากเลยอ่ะ แต่ว่า มันต้องนั่งเครื่องบินไปอีกแหละ นั่งเครื่องบินแล้วก็ต้องไปเช่ารถเนาะ ไอ้เช่ารถอะโอเค
อืม
แต่ว่านั่งเครื่องบินเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ย หลาบ่ค่อยมักหลาย้าน แต่ขนาดไปตังบ้านแฟนนะ โอ้ย กัดแขวยุ่มดากไว้ตัวพี่น้องเนอะ เมา ไม่ได้เมาอย่างเดียวนะ เหงื่อออก หัวใจนี่ตกยุ่นปลายขาพุ่นล่ะพี่น้อง คนย้านอะ แซ่บบ่
อืม
หนูแกะกุ้งให้
พระเจ้าทำขายแล้วนะ
ทำได้ อร่อย เพิ่มสีสันอีกนิดนึง แต่อย่าให้มันกบ อันเนี้ยโอเคแล้วป้า มันไม่กบ
ข้าวผัดปูต้องประมาณสีนี้
อืม มันไม่ต้องกบปูอ่ะ วิอาย นอนเฝ้า อืม เมื่อไหร่ก็จะเลอะๆในเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแกะกุ้ง อืม
อืม
ผัด ผัด ผัดข้าวผัดปูมันจะต้องแบบว่า เนื้อปูเยอะๆ กลิ่นปูออก
ใช่
มันถึงจะแซ่บพี่น้อง อืม มัน
ไปกินตามร้านก็จะแบบ ได้แต่ข้าวปูไม่เห็น
อืม มันเข้ากันเนาะ
อ๋อน่า แวะไปซื้อตรงนี้ก็มีบิ๊กซีมาร์เก็ตอีก
อืม
มีครบทุกอย่าง
สะดวก
ออกไปนิดเดียวเอง
สำบาย ขอนั่งขัดสมาธิด้วยพี่น้อง เพิ่งเก้าอี้ปวดขา อืม หนูสัมภาษณ์ป้าหน่อย ทำไมป้าถึงยอมกินกาแฟ บี เซเว่น ที่ที่หนูที่หนูขายที่หนูกินอยู่
คือ เมื่อปีที่แล้วไปตรวจสุขภาพมา หมอบอกว่าระวังเรื่องความดันนะครับความดันเธอขึ้นสูงแล้วนะ
อืม
เธอต้องหาอะไรมาคือคือพอความดันเยอะอะมันนอนไม่สบายตัว มันก็จะแบบประมาณแบบ อืมเคยเจอวิงวิงไหมมึนๆไหม
อืม
นั่นแหละ แต่ก็กินกินตัวนี้ไปเดือนหนึ่งได้ละก็เฮ้ย
แล้วไง
เออมัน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 ดีขึ้นแฮะ เพราะเนี่ยเดี๋ยวไปตรวจใหม่ หมอนัดหมอนัดอีกรอบ
หรือว่าความดันมันจะลดลงอีกหรือเปล่านั่นแหละ
ใช่แต่นะแต่ที่แน่ๆคือน้ำหนักหายไปสองโลละเรียบร้อย
จริงเหรอโอ้โห
แค่กินแค่กินไป เดือนหนึ่งเองนะ
แนะนำพี่น้องทางใต้ดูซิว่าถ้าใครเป็นความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนอนไม่ค่อยหลับ อ้วนแบบผมเนี่ยยังไง <laughs> แนะนำเป็นภาษาใต้แรงใต้
อืม อืม ก็ต้อง คนที่เป็นความดันนะครับ ก็ต้องมาลองกินดูนะครับเพราะว่ามันช่วยได้หลายอย่างเลย น้ำหนักก็ ค่อยๆลดลงนะครับมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะครับคือมันมันเป็นเหมือนตัวตัวแบบลดไขมันในเลือดอะ
อืม
เออประมาณอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละนอนหลับสบายบ่
อืมสบาย
ปกตินี้จะแบบว่าหลับหลับตื่นตื่นแล้วก็จะแบบเหมือนคนหายใจขาดขาดอ่ะพี่น้องเนี่ย
อืม
ก็ลองดูนะคะมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
มันใส่ถั่งเช่าเห็ดหลินจือ
อืมแปะก๊วย
อืมเพราะว่า
คือ
คนน่ะเข้าใจว่ากินแล้วมันจะมีกลิ่นพวกถั่งเช่ากลิ่นกลิ่นเห็ดหลินจือหรือเปล่าไม่มี
ไม่มีนะ
กินเหมือนกินกาแฟปกติเลยรสชาติกลมกล่อม
อืม ไม่ขมดื่มง่าย
อืม
เพราะว่าในในตัวของกาแฟเนี่ยที่เขาสกัดใส่เข้าไปเนี่ยมันต่ำมากคาเฟอีนมันต่ำจ้ะ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ต้องลองครับอร่อย
ลองอะไรอ่ะ
ลูกค้าลูกค้าซื้อมาครั้งหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่กลับมาซื้อซ้ำเกือบหมดเลย ที่ซื้อไปกิน
อืม อร่อยนะหนูว่ามันเข้ากันกับต้นหอมป้ามาก แล้วก็ มีพี่น้องถามกันเข้ามาใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจถามว่า ก็อยู่กินกันมาตั้งเป็นสิบปีแล้ว ทำไมต้องมาแต่งงานเออไม่ต้องแต่งก็ได้หรอก ยังไงดีป๊า
แต่งเหอะ
<laughs> แต่งเถอะ
มัน ดูแปลก
คือจริงๆเราสองคนก็ไม่ได้อยากแต่งนะแต่ว่า เรา เราเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะทุกคนน่ะตอนนี้อีหลาพากินน่ะยังไม่เป็นแม่คนหรอก แต่ว่าเข้าใจเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่คือเขาก็ไม่ได้ต้องการว่า ลูกจะต้องจัดพิธีรีตองใหญ่โตมโหฬารมีสินสอดอะไรมากมายคือทำให้ถูกต้องตามประเพณีอย่างเงี้ยพี่น้องอีหลากับมันแล้วแล้วเนาะเรากับขอเวลาอีพ่อกับอีแม่ในการเก็บเกี่ยวเก็บเงินเนาะป้าเนาะพอวันนึงเราพร้อมแล้วเนี่ยเออเราก็เลยอยากที่จะทำให้มันสมบูรณ์แบบ อ่าพ่อแม่สิได้สำบายใจกะสิบ่ได้แบบว่าถูกได้ยินคำนินทาคำดูถูกอะไรมากมายอันนี้ซึ่ง มันมีอยู่แล้วนะป๊าเนาะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าเราใส่ใจไหมเอาตรงนะเราสองคนแล้วก็อีพ่ออีแม่เนี่ยบ่ได้ใส่ใจจ้ะแต่ว่าเราอยากทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเองถามว่าแต่งเยอะไหมเออไม่ได้แต่งแบบสินสอดอะไรโมโหลานนะพี่น้องแต่งเรียบง่ายนิดเดียวหน่อยๆกะไว้ก็ไม่ต้องหมดเยอะเปลืองเงินจริงๆเราทำเพื่อความสบายใจของผู้ใหญ่แล้วก็ด้วยตัวของเราเองเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละอยากมีลูกเหมือนกันแต่ว่าคือณตอนเนี้ยเราสองคนน่ะบ่ได้อยู่นำกันนะพี่น้องนะมันก็เลยจะ spark กันไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมอ้วน
เขามาก่อน
อืมทำงานก่อนเราไม่รีบแต่มันต้องรีบแล้วนะเพราะว่าป้าเท่าไหร่ป้าสี่สิบสี่หนูสามสิบสามปีถ้าสามสิบห้าปีแล้วก็ไม่ต้องเอาแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรอันตรายเสี่ยงถูกไหมล่ะอืมเป็นจั่งใดเจ้า
พอเริ่มอื่นแล้ว
อืม
อิ่ม
เอากุ้งอีกไหมหนูแกะให้
เบาเบาเบา
อร่อยเลย
มันในส่วนที่เราอยู่กันสองคนนะ <laughs> ไม่มีใครเลย
ก็มันส่วนตัวจริงๆอ่ะ
รีสอร์ทไม่มีคนนะครับไปเที่ยวเมืองไทยกันหน่อย
อืมเพราะว่ามันเงียบตั้งแต่โควิดอ่ะ
สงสารเจ้าของรีสอร์ท
อืมผู้ประกอบการทุกคนเลยพอจะลงเที่ยวไทยทั่วไทยกันพี่น้องก็สิได้ทำมาค้าขายขึ้นนะบ้านเนาะ
คือพอหยุดนานๆมันการบำรุงรักษารีสอร์ทก็น้อยลงไปตามกาลเวลา
อืม แต่ไม่โทรมนะเนี่ยดูได้เลยเนี่ยคนเนี่ยนับได้เลยว่าแต่ละแต่ละรีสอร์ทแต่ละโรงแรมเนี่ยเงียบเหงามากเลยนะพี่น้องเพราะว่าเจอผลกระทบของโควิดอ่ะนั่นแหละสามปีเอ้ยไม่ใช่สามเดือนกว่าๆนะ
มีอยู่สี่คน โอ้เอาเรื่องเลย
เออเศรษฐกิจทุกอย่างคือมันซบเซาหมดเลยอ่ะแต่ว่าคือหนึ่งพอพอตอนช่วงนี้มันก็เริ่มนะแต่ว่าก็อาจจะแบบว่ายังมีกลัวๆกันบ้างนะ
ฟื้นตัวไม่เต็มตัว
อ๋อสดชื่นอะไร
เอาไหม
ไม่เอาหนูอิ่มแล้วอ่ะไปกินเลย เดี๋ยวหล่าก็จะกลับสารคามแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ก็สิบ่ได้มีคลิปอ่ารวมกันกับแฟนนะ อาจจะเป็นร่วมกันกับอีแม่ อีแม่เหงือกกับฟันคงจะดีแล้วล่ะจ้ะ แล้วก็นิ้วล็อกหายดีแล้วนะ หายหายแล้ว หายปวดแล้ว แต่ว่าหมอก็ ก็ยังไม่ให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ใช้ใช้ใช้งานในในตรงนั้นอะในในมือในนิ้วมืออะหนักเหมือนเดิม นั่นแหละ แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมจ้ะ ไม่ปวดไม่ทรมานไม่โอดโอยนะ นี่แหละ โหป้ากินเก่งเหมือนกันเด้อในเจ้าอ่ะ ดูดิ พี่น้องบักหลาย อันที่เหลือนี่ก็ไม่เอาทิ้งนะพี่น้อง เอากลับไปกินกรุงเทพจ้ะ
อืม
แซ่บหลายเนาะ เนาะคลิปนี้เราก็
เสียดาย
คือมันก็ไม่มีอะไรมากอะจ้ะ ก็แค่มานั่งกินข้าวแบบครอบครัวให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ เป็นเป็นรูปแบบการนำเสนอเวลาที่หลากับแฟนอยู่นำกันก็จะเฮ็ดทรงๆนี่แหละจ้ะ อาจจะมีถ้อยคำบางคำหรือกิริยาบางกิริยาที่ไม่สุภาพกะ ขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุคนด้วยจ้ะนะ เพราะว่าอีหล่าพากินกะ อยากนำเสนอแบบว่า เวลาอยู่กับแฟนอะเราสองคนพูดกันยังไง คุยกันยังไงนะนี่แหละ มันก็จะเป็นชีวิตจริงของของคู่รักของคนในครอบครัวอีหล่ามั่นใจถ้าคุณไม่ไม่เป็นคนพับผ้าเรียบร้อยเกินไป คุณก็จะเข้าใจในในเนาะการใช้ชีวิตร่วมกันของของสามีภรรยาของผัวผัวเมียเมียนะพี่น้องเหมือนแฟนกันอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้แหละอาจจะมีคำกูมึงหลุดบ้าง อาจจะมีคำว่าฮึฮึอะไรอย่างเงี้ยหรือแสดงกิริยาต่างๆ ที่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่สุภาพ แต่ว่ามันก็เป็นความจริงเนาะของคู่ชีวิตจ้ะสำหรับคลิปนี้อ่ะถ้าผู้ใดสนใจอ่ากาแฟ บี เซเว่น ที่หลากินแล้วก็ขายอยู่ก็สนใจก็ลองทักแชทเข้ามาสอบถามดูนะคะ ส่งฟรีปลายทางฟรี แล้วก็มีโปรโมชั่นอ่าแล้วก็ของแถมนะคะ นั่นแหละเนาะสำหรับวันนี้เราสองคนก็จบทริป คู่ผัวคู่เมีย <laughs> ชะอำนะจ๊ะ สวัสดีจ้า